สนับสนุนโดยฮาตาริ Happy New Fan ให้แฟนแทนของขวัญปีใหม่
ต้องบอกว่าเป็นอีกหนึ่งข่าวดีของคนวงการบันเทิงไทยอย่างพิธีกรหนุ่มมากความสามารถอย่างแบมปีติภัทรที่ล่าสุดได้ทำเซอร์ไพรส์คุกเข่าขอแฟนสาวอย่างกวางแต่งงานกลางโรงภาพยนตร์ในวันที่ สิบสอง ธันวาคมที่ผ่านมาหลังทั้งคู่ได้คบหาดูใจกันมานานถึง แปด ปี ขณะเดียวกันฝ่ายชายยังมีการออกมาโพสต์ข้อความบรรยายความรู้สึกไว้ว่า ขอบคุณทุกคนที่ช่วยแบมทำเซอร์ไพรส์นี้มากๆ ขอบคุณคุณพี่หนึ่งที่ทำให้แบมได้เจอกับกวาง ขอบคุณพี่มิ้นและพี่ๆทีม เอส เอฟ ทุกคน เจโนตและทีมเพื่อนรักมิ้น พี่สาวสุดที่รัก พี่ๆทีมตากล้องทุกคน และพี่ๆเพื่อนๆทุกคนที่มาเซอร์ไพรส์ พร้อมขอบคุณทุกคนจากใจพวกเรา ทั้งนี้ด้านแฟนๆและดาราคนบันเทิงต่างแห่เข้ามาคอมเมนต์ร่วมแสดงความยินดีกันสนั่น ไอจี เลยทีเดียว